ผมบูมภูมิสถาปัตยกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ก็อันดับแรกคือตอนที่พี่ฝึกวาดตีบครั้งแรกเนี่ยเขาจะคอมเมนต์พี่ว่าพี่มีปัญหาอะไรแล้วคือพอพี่รู้ตัวว่าพี่มีปัญหานี้พี่ก็จะกลับบ้านไปฝึกวาดแต่เรื่องที่พี่ไม่ถนัดแล้วพอเราทำได้เรากลับมาวาดใหม่ครั้งหนึ่งพี่ก็จะคอมเมนต์ปัญหาใหม่ที่โผล่ขึ้นมาเราก็จะแก้ปัญหาใหม่ทันทีโดยการกลับไปแก้สิ่งที่เกิดขึ้นมาที่พี่เขาคอมเมนต์มาแล้วก็ส่วนเรื่องตีบเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็นหัวใจหลักของการสอบข้อสอบ pat4 เพราะเป็นส่วนที่ได้คะแนนค่อนข้างเยอะมากแล้วก็อยากให้น้องอ่ะแบ่ง part กันดีๆตอนทำแล้วก็ part อื่นอ่ะไม่ใช่ไม่สำคัญนะแต่สำคัญแต่ตีบเป็นส่วนที่ทำให้เราได้คะแนนดีส่วน part กาพี่ก็อยากให้แบบน้องๆเนี่ยได้ทำลองทำอะไรอย่างงี้บ้างเพราะว่ามันก็ได้คะแนนเหมือนกันส่วน ISO อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ถ้าน้องมีพื้นฐานเรื่อง ISO รู้ว่าด้านไหนคือด้านไหนและวาดออกมาเป็นยังไงน้องสามารถแก้ปัญหาได้ ก็จากที่ฝึกนานไหมจากที่พี่เขียนไม่ได้จนตอนนี้เริ่มรู้เรื่องและรู้เรื่องมากขึ้นก็คือพี่กลับบ้านไปวาดตีบแบบเดิมๆซ้ำๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนรู้สึกมันมีความพัฒนาที่ดีขึ้นแล้วก็พอรู้สึกว่าเราดีขึ้นอ่ะรอให้พี่เขาดูพี่ก็จะคอมเมนต์ว่าเรามีปัญหาอะไรไหมถ้ายังมีเราก็ทำเหมือนวิธีเดิมคือการกลับไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้ดีที่สุด